สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณ จากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาสรุปนะคะแนวทางของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ ฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่4กับ1นะคะ แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ96นะคะแอดมินก็เจาะไม่เข้านะคะหลุดไปตัววิ่ง9มานะคะ ส่วนล่างนะคะ2 3นะคะก็หลุดไปนะคะ นอยพิเศษ01นะคะก็มานะ01นะคะ ส่วนล่าง91แอดมินเจาะไม่เข้านะคะตารางกำลังแอดมินมานะคะ91เนาะ1แต้มนะคะ ส่วนนอยปกตินะคะ09ก็หลุดไปนะคะตัววิ่งมานะ09นะจ๊ะ2แต้มนะ ล่าง25แอดมินเจาะไม่เข้า25ตารางกำลังวันของแอดมินมานะจ๊ะ2แล้วก็5นะคะ3แต้มนะคะ ส่วนนอย VIP นะคะ78นะคะก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง80นะคะก็มาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ เข้าตัวตรงนะคะ8008นะคะสรุปแล้วเข้ามา2นอยนะคะมาชุดเด่นเข้าคู่หนึ่งนะคะมาชุดกันก็คู่หนึ่งเนาะพี่น้องนอยพิเศษเข้าชุดกันนะ01ส่วนนอย VIP เข้าล่างนะคะมาชุดเด่นเนาะ โอเคนะคะตัวเลขน้อยแต่โอกาสเข้าแอดมินถึงบอกนะคะพี่น้องโอกาสเข้าก็ยากมากเลยนะคะส่วนโอกาสหลุดนี่ก็ง่ายมากเนาะเลขน้อยมากๆน้อยสุดๆนะคะเพราะว่า พ่อแม่พี่น้อง FC นะคะก็บอกว่าตัวเลขเยอะให้น้อยลงได้ไหม ค่ะน้อยลงสุดๆเลยพี่น้องตัดออกจนหมดเลยนะคะก็ แต่ก็ยังดีนะที่เข้ามา2คู่เนาะพี่น้องแบบ เผื่อจะตัดออกตัวเลขเพราะว่าแอดมินคำนวณมาเต็มหน้ากระดาษหมดเลยนะพี่น้องและแอดมินตัดมาแค่นี้พี่น้องคิดดูว่าแอดมินต้องแบบ ลำบากใจแค่ไหนนะคะแอดมินคิดว่า เข้าก็คือเข้านะหลุดก็คือหลุดนะเพราะว่าให้เลขน้อยมากเนาะก็ตามใจพ่อแม่พี่น้อง FC ขอมานะคะแต่ก่อนนะให้เยอะมากเลยนะให้ชุดเด่นก็6คู่เลยนะคะชุดกันอีก 4 คู่นะคะแต่เนี่ยชุดเด่นไปแค่3คู่เองนะคะพี่น้อง โอเคนะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้าเขียนวิ่งก็เขียนผิดได้พี่น้องเขียนทิ้งปุ่นตอนแรกจะเขียนกันปุ่นแล้วพี่น้องไปหมดแล้วสมองแอดมินนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 0มี2มี3มี5มี1ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่7นะ7กับ5นะคะ ให้เด่นไปที่7กับ5นะ ส่วนชุดให้กันเบิ้ลก่อนนะคะเป็น77นะ00นะคะ2คู่นะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะมี96 25 78 65นะคะ เขียนแปลงให้นะ95นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะ3คู่เหมือนเดิมนะคะ จะมี07นะ5775นะ แล้วก็0550นะแค่นี้นะชุดเด่นนะ โดยที่แอดมินชอบแอดมินก็ติ๊กให้แล้วเนาะ นะอย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะไปไหนมาไหนเราต้องกลับบ้านนะคะกลับทุกครั้งนะคะไม่ว่าจะ ไปที่ไหนเราก็ต้องกลับมากินข้าวนอนหลับพักผ่อนที่บ้านเนาะพี่น้องเนาะไม่ว่าจะอยู่ไกลใกล้ไกลแค่ไหนก็ต้องกลับบ้านนะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามนะคะปักต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆกันทุกคนทุกวันรวยยกห้องกันนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า